ศาสตร์ข้าวนี้จะเป็นหนึ่งแนวทางในการยกระดับราคาข้าวให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน และแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั้นในการที่จะลดความเสี่ยง เพิ่มโอกาสทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมนั้น จะทำอะไรได้อีกบ้าง ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
การทำเกษตรของบ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำเกษตรนะครับ จะไปโทษใครก็คงจะโทษไม่ได้นะครับ เกษตรกรก็ทำตามที่เขา ได้เคยทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ในส่วนราชการเองก็อาจจะไม่มีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้นะครับ ผมได้ถือโอกาส ประกาศเป็นวาระของกระทรวงเกษตรในปี 2559 ในเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับผมอยากเรียนท่านว่าเรื่องของลดต้นทุนเนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่ไปลดค่าปุ๋ยค่ายาอะไรไม่ใช่อย่างนั้นคือมีหมายถึงอย่างนั้นด้วยแต่ว่ามันกว้างกว่าเยอะนะครับการลดต้นทุนเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้พื้นที่ ที่เท่าเดิมอยู่ แต่สามารถ ผลิตสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกชนิดเนี่ยนะ เราใช้พื้นที่ เท่าเดิมแต่ผลิตได้มากกว่า อย่างนี้ต้นทุนก็ต้องต่ำกว่านะ ดังนั้นผมก็ได้ไปพัฒนานะครับให้เกิดเป็นศูนย์การเพิ่มศูนย์การเรียนรู้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำเกษตร นะครับวันนี้เราให้ทุกอำเภอในประเทศไทยซึ่งมีอยู่882อำเภอ นะครับ882อำเภอนะครับทุกอำเภอต้องมีศูนย์อย่างนี้1ศูนย์ นะครับวันนี้เราจัดตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดตั้งศูนย์ทั้งหมด882ศูนย์เสร็จเรียบร้อย ศูนย์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้เขาไปถ่ายทอด ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับว่าการทำเกษตรเหมาะสมไหมมีที่ดิน ที่เหมาะสมไหมนะครับ การทำเกษตรสมัยใหม่ควรเป็นอย่างไร ต่อมาเครื่องมือตัวที่2ก็คือเราได้ทำเป็นแผนที่ นะครับทั้งประเทศเลย จะมีทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับแผนที่อันนี้จะเป็นแผนที่ที่จะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมีความเหมาะสมกับการทำเกษตรแบบไหน นะครับอันนี้ที่เราเรียกว่า Agri Map Agri ก็คือ Agriculture เนี่ยนะฮะ เป็นแผนที่ทางการเกษตร แผนที่เกษตรตรงนี้ เราก็จะไปทาบให้เห็นว่า เดิมเนี่ยท่านปลูกอะไรอยู่แล้วมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยจะต้องหาวิธีหรือให้คำแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเป็นอะไร ถ้าเราทำแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับแปลงใหญ่นี่มีทั้งหมด31ชนิดสินค้า นะครับไม่ใช่แค่ข้าวอย่างเดียวนะฮะมีหมดเลยมีปลา มีข้าวมีโคเนื้อโคนมอย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพผมวางเป้าหมายว่าถ้าแปลงใหญ่แบบนี้เนี่ย เขาจะต้องลดต้นทุนให้ได้ 20% นะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ได้ 20% ท่านลองดูนะครับว่าถ้าเกษตรกรที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยเขาลดต้นทุนได้ 20% แล้วเขาเพิ่มผลผลิตของเขาได้ 20% นะครับเกษตรกรเนี่ยจะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้